ผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมเนาะ
เอาแล้วปอนเอ้ยพี่ชัยจะเอาใส่หัวปอนแล้วน่ะนะ
เราก็จะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนครับผม
เดี๋ยวหนูก็จะสุยขึ้นไปคือกัน
เราก็จะสุยใส่หัวพี่ชัยนะครับผม
อย่าเลยไปปาดหน้าพี่ชัยเด้อ
อย่าทาแป้งพี่ชัยเด้
เอาละครับน้องปอนต่อแล้วครับผมเนาะเหลือแต่9แล้วครับผมโอ้ยครับผมสวยงามครับโอ้โหสวยมากครับโอ้โห สุดยอดมากครับโอ้โห
ไม่อยากจะพากเลย
ปาดขึ้นไปครับผมกาดขึ้นไปครับผมโอ้ปาดโอ้สุดยอดนะโอ้โหชำนาญมากครับดูมือครับดูมือครับผมปาดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับโอ้ย
เป็นมัด
โอ้ยดูกล้ามครับ <laughs> เอาแล้วครับเอาจริงแล้วครับผมเปิดกล้ามแล้วครับโอ้ยปาดขึ้นไปนะครับผมอย่างสวยเลยครับผมก้มลงมาปูนตกใส่หัวเป๊ะ <laughs> พูดนะพี่ชัยเราปาดอยู่ของเรื่องมา
บอยันเลยก็ชอบ
โอ้โหแป๊บเดียวปูนจะหมดถัง
โอ
สุดยอดครับผม
้
ที่ไหนแล้วล่ะ
ธรรมดาที่ไหนเอาให้ได้8 นาทีเด้อย่าทำเร็ว ไปเรื่อยๆ
แอชิด
เฮ้อ
จะบ่อายน้องปอนตัวเนี่ย
อายแล้วเนาะ คนนะ
เบิ่งแม่ทาเพิ่นยืนก็ได้เมื่อย
เมื่อโอ้ยสุดยอดอีหลียังวะ โอ้สุดยอดนะยังเดี่ยงผัวกุ้มบ่เนาะ
เนาะ
ไม่ใช่หนูว่าเป็นผัว
เอาเตะ
เจ้าปอนเป็นผัวนะคะเจ้าก้าวเป็นเมียนะ
นี่ครับธรรมัดทแมนมากครับผมเนาะดูครับผม กล้ามเป็นมัดๆนะครับผมเนาะ
ว้า
โอ้
ไม่ใช่กล้าม
ปูน
สุดยอด
ครับไขมัน
กัน ไขมันมันบอก
ไขมันล้วนๆ
อ๋อ สุดยอดครับผม
เรามาทำเพราะว่าวันนี้พี่ชิดจะเลี้ยงหมูกระทะ
ฮะอะไรนะ ฮะอะไรนะ
อ้าวไม่ใช่บ่
ฮะ
เฮ็ดแนวใด
เป็นอะไรอ่ะ
ยินว่าเจ้าสิเลี้ยงหมูกระทะ
แบบนี้
เฮ็ดแนวใด
สิบ่ได้กินมาม่าบ่เนาะ สิบ่ได้กินมาม่าบ่เนาะบัดนี้เนาะ
มามาเอาไว้กินมื้อฝนตกเป็นหยังเฮ้ย
เอาติ
อืม
ท่านกับหมูกระทะแหละอะ
ฮะฮะว่างในคอ คือท่านได้ขึ้นขึ้นไหน โอ้ยตายแห่งจนอยู่เงินในบัญชีตอนนี้เหลืออยู่400
โดนปันใดเจ้าสิไปขึ้นเงิน
ฮะ โอ้ยหาเงินก่อนหาเงินก่อน
ไปขึ้นเงินตัวถูกลอตเตอรี่
เงินในบัญชีเหลืออยู่400เงินในกระเป๋าก็อีก400 800 พอดี
จะไปขึ้นอยู่กรุงเทพผมว่า
น้องปอนเจ้าเจ้าหน่อยลูก
โอ้ย โอ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้ ต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับผม ต่อเนื่องครับต่อเนื่องโอ้
โอ้โหเลยนะถึงกับโอ้โหเลยนะพี่น้อง
สุดยอดนะครับผม พี่เพิ่งจะได้2 นาทีเองปอนเอ้ย
นะ
เมื่อกี้พี่
ลืมกด
ไอ ปูนถังหนึ่งพี่ได้ตั้ง8 นาที9 นาทีเนี่ย โอ
ป้าของน้องป้อนคือค่ากว่าของเอดชิดว่าพี่น้องบัดนี้
โอ้ยสุดยอดเลยวะ
ป๊าด
สุดยอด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 โอ้
บ่ต้องไปจ้างสร้างไผบัดนี้
บ่ต้องไผละบาทนี่นะ น้องปอนนี่ละ แววสุดยอดเลยครับผมมาเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องพวกนะปืดนั่น
ปื๊ด อีไสขยับออกเด้อ
หัวเด้อ
เพิ่นต้อยปูนให้เจ้าเด้อ
อย่าว่าหนูเฮ็ดใส่เด้อ
มันไปอีหลี
มันไปเอง
นี่ครับ สุดยอดครับอายเลยครับบัดนี้ครับโอ้ย
เอสิเป็นแนวใดเจ้า
ตายแล้ว
ก่อนจะไปเชื่อไอ้ที่เรื่องก่อน
สุดยอดเลย
เนาะ
อีหยังเขาก็ซ้อมน้องซ้อมนุ่งปานนั้นนะโอ้ บ้านพวกเจ้า
มาเบิ่งแน่สาวมือคักอีหลีนี่แหม่
บัดเวลาเขาเฮ็ดอะบ่ทายดอก
มึงแน่มันเป็นแป้วก็เฮ็ดเป็นไหมพี่น้อง
พ้นน่ะ
นั่น
หัวไอ้ใส่ <laughs> โอ้ปูมาแล้วน้องปอนโอ้สุดยอด
อยู่กับทีมนี่บ่เป็นตาได้ออกเลย
มันบ่ครบ8 นาทีนั่นเด้
<laughs> มันมาครบ 8 นาทีได้น้องเอ้ยพูดละ8เนี่ยพูดละ8
คุณน่ะบ่แปดแน่ใดทางคุณได้สองคลิปแล้ว
โอ้ของอาได้8ไหม
ท้ายน้องปอนนี่ได้2 คลิปคุณบอกกับตัน
เอ้ยกัปตัน2คลิปเลย
ท้ายน้องปอนเอาคลิปนึงก็พอ
ฮะ
สุดยอดครับผมนี่เนี่ยครับผมเป็นการทำงานนะครับผมอันไหนที่ไม่เคยทำก็ทำนะครับผมเนาะ
เป็นหยัง
นะ นี่แหละครับผม
ถ่ายทอดวิชาเฮ็ดกับเขาวนี่กับมาสาปูนพี่น้องเอ้ย
มาอยู่นี่ ถ่ายถอดไปไทยกับเขามาสาบปูน สาบปูนนี่ลุงเบิ้งท่าทางสิลุงกว่าอันนี้กับเขา
แม่นบ่
<laughs> เดี๋ยวเจ้าถ่ายทอดผิดคนกับเขาต้องคนนี้
แม่นบ่ไปก้าวไปเฮียนเฮ็ดกับเขาว
ไปเฮียนให้กับเขาอันนี้เดี๋ยวให้อันสร้างพ่งแล้วถ่ายทอดให้นี่
อันนี้ผมก็เฮ็ดเป็น อันนี้ผมก็เฮ็ดเป็น
โอ้ ปาดทีละนิดเหมือนกับของพี่อ่ะ
อย่างนี้เหรอ
ได้ตั้ง8 นาทีนะ
ขี้เกียจตักใช่ไหม
<coughs>
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ปูนหมดปูนหมด
ปูนหมดแล้ว
คุณหมดแล้วโอ
โอแรดหน่อยหน่อย้
แลดหน่อยแลดหน่อยค่อยๆไปค่อยๆไป
โอ้ไม่หดน้ำเลยเนาะ
ไม่
หมดเลยเหรอ
หดน้ำหน่อย
ไม่ลดน้ำเลยครับผม
ก็แอดซิดบ่หดให้เขาหั่นเด้
ข่อยกะฮดตั้งแต่อันข่อยเฮ็ด
เจ้าก้าวนะทำกับข้าวนะ ปอนก็มา
อ๋อมันจะแปดตอนนี้เลยนี่
ปอนก็มา
ตอนหดน้ำนี่แหละ
โอ้นี่ครับผมผัวเมียเขาเอานะครับดูกระป๋องตักน้ำนะครับ
ฉาบปูนนะ คลิปนี้นะคะ คนละ 8 นาทีพี่น้องสวัสดีค่ะ
<laughs> คนละ 8 นาทีนะ
ไปแล้วค่อย
อันนี้มันก็ท่านได้8เด้ปอนเอ้ยของปอนก็ท่านได้8ปอนหาหน้าที่ทอกัน
ไหวสิ
หาหน้าที่ทอกันเอาให้มันได้ 8 ค่อยๆไปค่อยๆไป
แล้วหยุดไหวเนาะ
ค่อยๆไปยังสั่นละ ไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องเฝ้า
เปล่าอยู่แล้ว
พุ่น <laughs> เพิ่นปวดแขนแล้วเด่นเนาะ <laughs> เพิ่นเจ้าเอาเจ้าเอาเพิ่นตักเอาเทละหลายๆเพิ่น
แต่ว่าตัดหญ้าคือนั้นน่ะ น้ำดำเขาคือหยัง
ไขมันที่แขนนี่ไม่ได้ได้มาง่ายๆสะสมล้วนๆ
โอ้ สะสมมาอย่างดี
ฮะ สะสมไขมัน
นี่ครับผม
กัปตันเอาแม่บ้านมาทำให้ดูหน่อยนะ แม่บ้านมาทำให้ดูหน่อย
ไม่ได้ความสวยจะออกสื่อนะพี่กัปตัน
นี่ครับน้องปอนเอาจริงแล้วนะครับผม เอาจริงเอาจังมากนะครับท่าทางจริงจังมากครับผมนะตอนนี้นะครับปาดซ้ายปาดขวาธรรมัดทแมนนะครับผม
เด็กมาถังหนึ่งบอกเพิ่งเอาจริง
อ่ะ <laughs> เพิ่งเอาจริงกันเนาะนี่เนี่ยเพิ่งเอาจริงนะครับผมเมื่อกี้ทำเล่นๆนะครับผมทำแบบว่า ชิวๆนะครับผม
น้ำในเด้อหดน้ำในเด้อ
ไอ้ก้าวหดเท้าเลยก้าว
เก้าคือบ่หัวท้า
ทำเร็วมากเลยเนาะ
อืม
คิดเมื่อกี้นะตั้งตรงนี้ตั้ง10 นาทีได้
<laughs> นะนี่ครับผมคนรดน้ำก็รดไปนะครับผมเนาะ ไม่ไปถือของปูนทั้งเขาเจ้าทั้งปูนเด้อ แทนที่จะหดลงแต่ไปสาดใส่
ผมทำแบบนี้เมื่อกี้น่ะ
ทำไมมันเป็นเม็ดเม็ดเหรอ
นี่ครับ นะครับผัวเมียเขาแบบสามัคคีครับผม นะครับ
กินกาแฟก็น้ำหนึ่ง
สุดยอดสุดยอด
นั่นแปด
<laughs>
หรือยังเดี๋ยว
เปลี่ยนแล้ว ถามหาเวลา8 นาทีแล้วนะครับผมเนาะ
ผู้ใดที่ว่าอุ่นค่ะ
ครับ
โอ้นั่งเลยนะพี่น้อง
สุดยอดครับ เอาจริงเอาจังมากครับผมตานี้เอาจริงแล้วครับผมตานี้เอาจริงนะ
ครับเอาจริงครับพอนั่งลง
<laughs> นั่งเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็นี่ครับผมเป็นลีลาฉาบปูนของน้องปอนนะครับผมนะครับผม
เริ่มยืนไม่อยู่แล้วครับ
ชื่อช่องชื่ออะไรนะโกโก้โกโกวานะครับผม <laughs> นะครับผมโอ้โกโกไลท์นะครับผมเนาะนะครับผมน้องปอนประจำ
โกไลนะคะโกไล
ช่องโกโก้ไลท์นะครับผมเจ้าของช่องพูด
ปอนนะครับของโกโกไลท์นะแม่บ้านของโกโกไลท์นะครับผม
ตัวจริงนะครับ นะครับผมแม่บ้านโกโก้ไลท์นะครับ
อันนี้พ่อบ้านอันนั้นแม่บ้าน
อ๋อปอนเป็นพ่อบ้าน อ๋อก้าวเป็นแม่บ้าน ครับผมก็นะครับฝากด้วยนะครับผมโกโก้ไลท์นะครับผมฝากให้กำลังใจทุกผู้ทุกคนนะครับผมเนาะนะครับโดยเฉพาะนะครับน้องปอนโกโก้ไลท์นะครับผม
โกโกไล
<laughs> เอาจริงเอาจังมากครับผมธรรมะแทแมนนะครับผมโอ้ยชิกายังอายนะครับผมนะครับเนาะ สนุกสนานกันไปครับพูดละ8 นาทีเลยครับโอ้แต่ว่าตอนนี้ได้9 นาทีแล้วน้องปอนโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ